สบายดีพี่น้องทั้งลาวและทั้งไทยและต่างประเทศจ้าพี่น้องมามื้อนี้กินตำบักหุ่งน้ำอ่อนจ้าพี่น้องตำบักหุ่งสดๆบ่มีอย่างมีหยังเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมีผักกับก็สิมีสะอมเนาะผักคะนั่นเองแล้วก็ผักกระดำหมกตัวผู้จ้าพี่น้องแล้วก็ผักกาดดอกเนาะ ก่อนสิลงมือกินออนก็สิมาขอบคุณพี่น้องที่กดมากดติดตามให้ออนเนาะ ออนมาฮอดครึ่งทางแล้วจ้ะพี่น้องถ้าบ่มีพี่น้องออนก็คือสิบ่ได้ฮอดครึ่งทางเนาะออนก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณจากใจจริงจ้ะพี่น้องที่มากดติดตามให้เนาะ และก็ขอบคุณ อ่าทีมงานหอบสารเฮาหลายๆเด้อบ่ว่าสิอยู่หน้าไมค์หรือหลังไมค์พี่น้องเพิ่นมาให้กำลังใจทุกคลิปเลยจ้ะแล้วก็ อ่าทุกงานแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่บ่ว่าสิอยู่ในกลุ่มไลน์หรือว่าอยู่ในอิหยังเนาะในเฟซในหยังที่มาให้เป็นกำลังใจออนก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่คอยแนะนำสิ อ่าบอกออนว่าให้เฮ็ดจั่งซี้จั่งซั้นเนาะออนก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณเพิ่นจากใจจริงเลย ขอบคุณ <laughs> คลิปนี้ก็สิออกมาแต่ขอบคุณเนาะ ขอบคุณทีมงานหอบสารนำแน่ที่เพิ่นให้กำลังใจบ่ว่าสิอยู่หน้าไมค์หรือหลังไมค์เนาะเพิ่นก็มานั่งกินข้าวคุยกันนำแอมออมแอมอยู่บางมื้อก็เจ้าของบ้านหลับป๋าตื่นขึ้นมาเต็มอาญาอยู่ <laughs> จดหมาย <laughs> เพิ่นมานั่งคุยกันแหละเนาะนั่งคุยกันกินข้าวอิ่มแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านเนาะออนก็ขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่มากดติดตามให้เนาะพี่น้องขอบคุณ อย่างยิ่งเลยมีแต่ขอบคุณเวลาก็สิเยอะแล้วจ้ะพี่น้อง มาลงมือเลยจ้ะ ขอบคุณหลายๆ <laughs> ทีมงานทีมงานขอบคุณพี่น้องที่มากดติดตามให้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีพี่น้องออนคือสิบ่มาฮอดครึ่งทางเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆ อืม ตำบักหุ่ง เบิดมื้อได้คลิปเดียวพี่น้อง ออนขอคลิปไม่ยาวจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เบิดมื้อได้คลิปเดียว ผักกาดดอก นั่งได้ก็ บ่ไหลล้นพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าหยังล่ะ โทรศัพท์มันร้อนออนเอาโทรศัพท์ไหล นั่งได้ บ่เกินชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงโทรศัพท์ร้อนแรงอีหลีจนสิระเบิด กินน้ำเบาน้ำก็ขอโทษขออภัยแล้วจ้ะพี่น้อง งานด้วยนะ คันบ่ว่าตอนนี้มันสิบ่ได้ว่า ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังอยู่นำกันเนาะ อ่อนก็ไปหา เพื่อนเก่า เมื่อไร อ่อนยังบ่ไปก็ขอโทษขออภัยเนาะอ่อนก็ทยอยไปหาเพื่อนเก่าเนาะเวลาเพิ่นลงคลิปก็สิไปหาเพิ่น อืม เพื่อนเก่าที่ยังบ่ถิ่มกันเนาะพี่น้องเนาะ จับมือเดินด้วยกัน ถ้าบ่มีพี่มีน้องก็ คือสิบ่มาฮอดปานนี้เนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้อง ถ้าอ่อนไปฮอดจุดนั้นเนาะอ่อนสิเต้นให้เบิ่ง <laughs> ถ้าอยากเห็นอ่อนเต้นน่ะ กดติดตามให้ด่วนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ขย้อนสิผ่านคือเขาเนาะจ้ะพี่น้อง ฮอดครึ่งทางเลยดีจ้ะ คนบ่เคยไหลมันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ <laughs> บ่เคยผ่านมาจุดนี้ ถ้าบ่มีพี่มีน้องก็บ่มาฮอดปานนี้เนาะพี่น้อง พี่น้องเฮา บ่ถิ่มกัน ย่องเพิ่นจากใจเด้อ มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน คำใหญ่ๆเด้อ อืม น้องพอดอยู่ข้างนอก น่ะ ได้ยินเสียงมาแล้ว แซ่บ ฮ้อน ใส่บักเผ็ดแห้ง บักเผ็ดมาทางภาคอีสานเฮาพุ่นได้นี่ เผ็ดได้ใจคัก แซ่บ อืม ผักสะอม ขูดใส่ คำใหญ่ๆไปเด้อ อืม ไปแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บ สำหรับคลิปนี้ออนก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะในการติดตามออนขอบคุณจากใจจริงเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีพี่มีน้อง บ่มาฮอดถึง ถึงทางเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีพี่มีน้องนี่มาบ่ถึงแน่นอนออนว่า ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเนาะบ่มีหยังตอบแทนมีแต่ขอบคุณนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ออนก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้นะเน็ตเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเฮ็ดไปบ่ ออนก็ว่าบ่ของ บ่อันนี้พี่น้องเอ้ยออนขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเว้าฟ้าวหลายก็เว้าผิดเว้าถูกจ้ะพี่น้องเอ้ยไปละจ้ะ